รายใหม่เข้ามาเข้ามารับประมูลแทนเซินเจิ้นอินถังเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมในระหว่างที่ณขณะนี้ยุบสภาไปเรียบร้อย
ผมผมคิดว่าผมคิดว่าคงทำอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับอืมอืม
สัญญาระหว่างรัฐบาลบริษัทนี้เป็นสัญญาเฉพาะระหว่างระหว่างสองสองคู่สัญญา
อ๋อ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการยกเลิกไปแล้วเนี่ยจะไปทำสัญญาใหม่ผมคิดว่านี้จะเป็นการผูกพันรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งทำให้มันไปขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อ๋อ ครับก็ทำไม่ได้เหมือนโครงการรับจำนำข้าวครับ
แต่แต่ประการสำคัญก็คือว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ยช่วยบอกหน่อยนะครับว่าไอ้แท็บเล็ตเนี่ยมีเด็กคนไหนได้ประโยชน์จากการใช้เครื่องนี้บ้างครับ
อืม อืมอืมอืมอ่ะเอาละเอาละก็ชัดเจนนะครับคุณชวนนท์วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณชวนนท์ครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชวนนท์อินทรโกมารสุตนะครับก็เป็นโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะคือเรื่องข้ออ้างประเด็นทางด้านการเมืองคุณชวนนท์บอกตัดออกไปทิ้งได้เลยนะครับที่บอกว่าความไม่แน่นอนในเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองข้อที่สองที่อ้างบอกว่า ที โอ อาร์ ไม่ชัดเจนอันนั้นคุณชวนนท์ก็บอกว่าในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะตัดออกไปเพราะว่าก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญามันต้องมีการศึกษาเรื่อง ที โอ อาร์ เรื่องเงื่อนไขต่างๆก่อนที่มีการเซ็นสัญญานะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณชวนนท์บอกว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกตินะครับในโครงการนี้นะฮะจะหมายถึงคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องแค่ไหนอย่างไรนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากในส่วนของคุณชวนนท์นะฮะอันนี้ก็ถือว่าในซีกของทางประชาธิปัตย์มองเรื่องโครงการนี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันแต่ว่าเรากลับมาดูประเด็นข่าวสักเล็กน้อยเพราะวันนี้มีข่าวคราวเยอะนะฮะที่อยากจะนำมาสรุปให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับวันนี้ที่ศาลแพ่งนะครับ ปรากฏว่าทางศาลเนี่ยก็นัดชี้สองสถานนะครับกรณีที่คุณถาวรเสนเนียมนะครับแกนนำกปปสเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผอสรผอสรส แล้วก็พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับผบตรในฐานะรองผอสรสก็คือเป็นรองจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยกรณีประกาศพรกฉุกเฉินนะครับในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลและยังออกข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินโดยมิชอบก็มีการฟ้องแพ่งนะฮะเพื่อให้สั่งเพิกถอนการประกาศพรกฉุกเฉินก็ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้ไปส่งทนายไปนะครับแล้วก็ทนายของสามคนในซีกรัฐบาลเนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลายื่นคำให้การนะครับออกไปสุดท้ายเนี่ย ศาลนะครับ ศาลแพ่งได้มีคำได้พิจารณานะครับเรื่องคำร้องขออนุญาตขยายเวลานะครับก็บอกว่าคดีนี้ศาลมีคำสั่งให้รับฟ้องไว้แล้วและมีเหตุผลพิจารณาเร่งด่วนจึงให้จำเลยยื่นคำให้การต่อศาลภายในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้และให้เลื่อนนัดชี้สองสถานเพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานนะครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกานะฮะเรียกได้ว่าก็เดี๋ยววันที่สิบสองเนี่ยก็ต้องนัดไปนะครับเพื่อที่จะ นัดชี้สองสถานเพื่อตรวจสอบหลักฐานนะครับอันนี้ก็คือในส่วนทางศาลแพ่งส่วนทางศาลนะครับอีกศาลหนึ่งนะวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าที่ศาลอาญาครับถนนรัชดาภิเษกศาลก็นัด ฟังคำสั่งนะครับไต่สวนกรณีที่ขอหมายจับนะครับ ในส่วนของหลวงปู่พุทธอิสระ นะครับเจ้าวาดวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมข้อหาขัดขวางผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการลงคะแนนนะครับตามมาตราเจ็ดสิบหกของพรบเลือกตั้งสสและการได้มาของสวนะครับกรณีนำมวลชนไปชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งที่บริเวณหน้าสำนักงานเขตหลักสี่ในการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ห้าเจ็ด และเลือกตั้งทั่วไป สอง กุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด นะครับก็ปรากฏว่าผู้ร้องนำเจ้าพนักงานตำรวจมาเบิกความไต่สวนสามปากนะครับศาลพิเคราะห์และเห็นว่าผู้ร้องยืนยันข้อเท็จจริงตามคำร้องและยังประจักษ์พยานที่อยู่ในในที่เกิดเหตุมาเบิกความนะครับยืนยันถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวรวมทั้งมีพยานบุคคลในสำนวนของผู้ร้องที่ยืนยันว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้และพิจารณาหลักฐานของผู้ร้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุแผ่น วี ซี ดี ที่บันทึกความเคลื่อนไหวประกอบการพิจารณาแล้วมีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังว่าบุคคลตามที่ผู้ร้องขอเนี่ยนะครับให้ออกหมายจับน่าจะกระทำความผิดอาญาร้ายแรงซึ่งมีโทษจำคุกเกินสามปีจึงอนุญาตให้ออกหมายจับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็ให้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการติดตามจับกุมต่อศาลทุกสามเดือนนะฮะก็ปรากฏว่าพูดง่ายๆก็คืออนุมัติหมายจับหลวงปู่พุทธอิสระไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องติดตามกันดูนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะวันนี้กกต.ก็มีการประชุมนะครับความจริงก็จะมีการประชุมหลายเรื่องเลยแหละแต่ว่าสุดท้าย สามารถ มีมติได้เพียงแค่เรื่องเดียวนะครับก็คือกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ นะครับในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมและ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากกต.ก็บอกว่า จะแจ้งไปยังอธิบดีกรมการปกครองในฐานะที่เป็นผอ.ทะเบียนกลาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าในวันดังกล่าวได้ก็เรียกง่ายๆว่าเพื่อที่จะไปรักษาสิทธิ์นะครับของคนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับสิบล้านกว่าคนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องเดียวนะที่กกต.นี่มีมติออกมาได้ส่วนเรื่องปัญหาเลือกตั้งยี่สิบแปดเขตไม่มีผู้สมัครในพื้นที่ภาคใต้วันที่จะมีการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทดแทนยี่สิบหกมกรานะครับรวมทั้งปัญหาสิบสองเขตเลือกตั้งที่มีผู้สมัครคนเดียวก็ยังไม่ได้มีการหารือยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับจะไปคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาส่วนทางนครบาลนะครับวันนี้ บิ๊กจ้อยนะครับก็คือพลตำรวจตรีขจรศักดิ์ปานสาครรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดี ปะทะกันนะครับที่แยกหลักสี่เมื่อช่วงเย็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับหลังจากที่ทางศาลเนี่ยนะครับได้อนุมัติหมายหมายจับนะครับ สิบเก้าแกนนำกลุ่มกปสแล้วก็ปรากฏว่า พลตำรวจตรีขจรศักดิ์ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็จะนำนะครับหมายจับศาลอาญาสิบเก้าแกนนำเนี่ยไปส่งมอบให้กับพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้ช่วยผบตรในฐานะหัวหน้าชุดจับกุมเพื่อดำเนินการต่อไปและก็ทาง พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ยืนยันนะครับบอกว่าจะไม่ใช้กำลังหรือความรุนแรงในการบุกเข้าจับกุมตัวโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นข่าวสรุปให้กับท่านผู้ชมก็แล้วกันพักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ